เพื่อนๆที่เป็นแฟนของเรื่องสยองขวัญสั่นประสาท มีใครเคยได้อ่านกระทู้ผีในพันทิปกันบ้างคะ หนึ่งในกระทู้ผีที่โด่งดังมากที่สุดเรื่องหนึ่ง และมีผู้แชร์ออกไปเป็นแสนๆแชร์กันเลยทีเดียว เรื่องที่ว่านั้นก็คือเรื่องกระทู้ผีฟีเวอร์ ลองมาฟังเรื่องลึกลับของผมบ้าง ซึ่งผู้เขียนใช้นามว่า Rhythm in the Air และหลังจากนั้นเขาก็เป็นนักเขียนที่ใช้นามปากกาว่ากฤตานนท์ และเรื่องผีเรื่องนี้ก็ได้ถูกนำมาทำเป็นหนังสือที่มีชื่อว่า ธี่หยด แว่วเสียงครวญครั่ง โดยรวมเรื่องราวจะบอกเล่าถึงประสบการณ์ของคนใกล้ตัวของผู้เขียน ที่ได้พบเจอกับเรื่องหลอนๆที่อธิบายไม่ได้ เกี่ยวกับน้าสาวของเขาที่มีอาการเหมือนคนโดนของ ใครที่ยังไม่เคยอ่านกระทู้ผีที่โด่งดังกระทู้นี้ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันค่ะ โดยเจ้าของกระทู้ได้เล่าว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นใกล้ตัวมาก คนที่เล่าให้ฟังก็คือแม่ของผมครับ ตอนนั้นแม่ของผมยังเป็นเด็กวัยรุ่น อายุราวๆ 15-16 ปี แม่มีพี่ชาย3คน น้องสาว2คน และน้องชายอีก1คน แม่และน้องสาวอีก2คนสนิทสนมกันมาก เพราะเกิดไล่เลี่ยกัน ไปไหนก็ไปด้วยกันตลอด เวลาไปเรียนหนังสือก็ไปด้วยกัน ผมขอสมมุติว่าน้องของแม่คนที่ออกจะเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยชื่อแย้ม ส่วนอีกคนที่ค่อนข้างจะเฮี้ยวเฮี้ยวแก่นแก่นและร่าเริงร่าเริง ชื่อเย็นก็แล้วกันนะครับ ทุกวันตอนเช้าหลังจากช่วยทำงานบ้านและงานในไร่เสร็จ แม่ของผมและน้องๆของแม่ก็ต้องเดินเท้าหลายกิโลเมตรเพื่อไปเรียนหนังสือ ในสมัยก่อนถนนหนทางไม่ได้สะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้ ถนนเป็นดินลูกรัง สองข้างทาง บางช่วงก็เป็นไร่นา บางช่วงก็เป็นผักสวนครัวที่ชาวบ้านแถวนั้นปลูก หรือบางช่วงก็เป็นป่ารกทึบเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ และที่ป่ารกทึบนั่นเองก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่หนึ่งต้น ที่ตรงโคนจะมีศาลไม้เก่าๆตั้งอยู่ แม่ผมเล่าว่าเวลาเดินผ่านไปผ่านมา แม่ก็จะยกมือไหว้ทุกครั้ง บ้านและโรงเรียนไกลกันมาก กว่าจะเดินจากบ้านไปถึงโรงเรียนก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมง ยิ่งขากลับจากโรงเรียนมาบ้านยิ่งช้า เพราะไม่ต้องเร่งให้ทันเข้าโรงเรียนแล้ว จึงค่อยๆเดินกลับกัน แต่อยู่มาวันหนึ่งก็เกิดเรื่องขึ้น ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นทุกวันนี้แม่ผมยังไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่ามันเป็นเรื่องจริง คือเย็นวันหนึ่งหลังเลิกเรียน แม่ผมและน้องๆของแก ก็เดินกลับบ้านกันปกติ วันนั้นน้าแย้มก็ไม่ค่อยสบายด้วย พอใกล้จะถึงบ้านก็เริ่มมืด แต่ก็ไม่รู้สึกอะไร เพราะชินชากันแล้ว แต่วันนี้มีบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม ตรงป่ารก ตรงโคนต้นไม้ที่มีศาลเก่าๆตั้งอยู่ มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆศาล เป็นผู้หญิงวัยกลางคน ผมยาวประบ่า ใส่เสื้อสีดำ นุ่งผ้าถุง แม่ผมจำได้แม่น ในตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร แม่ก็รีบจูงน้องๆให้กึ่งวิ่งกึ่งเดิน ผ่านหน้าผู้หญิงคนนั้นไป ช่วงที่ผ่านไปแม่ก็เหลือบไปมอง เห็นผู้หญิงคนนั้นจ้องมาทางแม่และน้องๆ จากนั้นก็ยิ้ม แต่ว่าถึงแม้ว่าใบหน้าของแกจะยิ้ม แต่ดวงตาของผู้หญิงคนนั้นดูน่ากลัวมาก พอกลับถึงบ้าน แม่และน้องๆ ก็กินข้าวและเข้านอนกันปกติเหมือนทุกๆวัน ตื่นเช้ามาอีกวันหลังจากทำงานเสร็จก็ต้องไปโรงเรียน แต่ว่าวันนี้อาการไข้ของนายแย้มไม่ดีขึ้น แถมยังไข้ขึ้นสูงกว่าเดิม แม่จึงไปโรงเรียนกับน้าเย็นกันแค่2คน ผ่านไป 2-3 วัน อาการน้าแย้มไม่ดีขึ้นเลย และที่แปลกก็คือ ตอนกลางคืน แกจะสะดุ้งและกรี๊ดดังลั่นบ้าน แล้วบอกคุณยายว่ามีคนจะเข้ามาทำร้าย แต่ก็ไม่มีใครเชื่อแก ทุกคนคิดกันว่าแกคงจะฝันไป หรือเพ้อเพราะพิษไข้มากกว่า วันรุ่งขึ้นคุณตาก็ไปตามหมอมาดูอาการ หมอก็บอกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ จากนั้นก็ให้ยาและบอกให้นอนพักอีก 2-3 วันก็น่าจะหาย แต่แล้วอาการของน้าแย้มก็ยังไม่ดีขึ้น มิหนำซ้ำยังทรุดลงด้วย ตอนกลางคืนน้าแย้มก็ยังฝันเหมือนเดิมทุกวันว่ามีคนเข้ามาทำร้าย จนแทบไม่ได้นอน ใบหน้าก็ทรุดโทรม หน้าตาหมองคล้ำ ไม่มีเรี่ยวแรง จนผ่านไป7วัน ลุงของผมที่เป็นพี่ชายคนโตของแม่ ก็คุยกับคุณตาว่ามันดูแปลกๆแล้วนะ แล้วมาถามแม่ผมว่าไปซนอะไรที่ไหนมาหรือเปล่า แม่ของผมก็บอกไปว่าเปล่า วันนั้นลุงของผมก็ออกไปข้างนอก และกลับเข้ามาตอนประมาณบ่ายๆ แถมยังพาหมอยามาด้วย หลังจากหมอคนนั้นเข้ามา ก็เดินเข้าไปหานายแย้ม นายแย้มก็สวัสดี แล้วบอกกับหมอว่าให้ช่วยแกด้วย มีคนจะเข้ามาทำร้าย หมอยาก็บอกไม่มีอะไร หนูแค่ฝันไป หลังจากตรวจดูอาการพร้อมให้ยาสมุนไพรเรียบร้อย หมอก็เดินเลี่ยงออกมาคุยกับตา ยาย และก็ลุงของผม ซึ่งตอนที่คุยกันแม่ไม่ได้ยินด้วยนะครับ แต่ลุงก็มาเล่าให้ฟังทีหลัง ซึ่งหมอยาบอกว่านายแย้มลักษณะเหมือนคนโดนของ หรืออาจจะแค่ยังไม่หายจากไข้ก็ยังไม่รู้ ให้ต้มยากิน รอดูอาการ ถ้าไม่ดีขึ้นก็คงต้องไปหาหมอในอำเภอ แต่หมอยาย้ำว่าสำคัญก็คือ ห้ามคนแปลกหน้าหรือคนไม่รู้จักมาเยี่ยมเด็ดขาด นั่นล่ะครับ พูดยังไม่ทันขาดคำ แม่ก็เล่าว่า มีเพื่อนๆตากับยายแวะมาเยี่ยมหลายคน บางคนแม่ก็จำได้ บางคนก็ไม่รู้จัก หมอยาก็มองหน้าคุณตา ตาเลยบอกไปว่าไม่เป็นไรเพื่อนกันเพื่อนกัน เสร็จแล้วเพื่อนๆของตาก็เดินเข้าไปเยี่ยมนายแย้ม ซึ่งนอนอยู่บนเตียงไม้ตรงโถงกลางบ้าน ปรากฏว่าในบรรดาของคนที่เข้ามาเยี่ยม มีผู้หญิงแก่ๆอยู่หนึ่งคน ยืนอยู่ตรงหน้าประตูไม่เข้าไปเยี่ยม แต่ยืนจ้องไปที่นายแย้ม นายแย้มพอเห็นหญิงแก่คนนี้ก็ร้องกรี๊ดดังลั่นบ้าน ทุกคนก็ตกใจกันหมด หมอยาพอเห็นหญิงแก่คนนั้น แกก็วิ่งเข้ามาชี้หน้าด่า ตะโกนลั่นเสียงดังมาก จนคนในบ้านตกใจกันหมด ฝ่ายผู้หญิงแก่คนนั้นก็ยิ้มแวบเดียวแล้วก็เดินกลับออกไป ตากับยายก็สงสัยเลยเข้าไปถามหมอยา หมอยาก็ถามกลับว่ารู้จักยายแก่คนนี้หรอ ตากับยายก็บอกไม่รู้จัก หมอยาจึงเล่าให้ฟังว่า ยายแก่คนนี้เนี่ยเป็นพวกคนเล่นของ เล่นจนของเข้าตัว เพี้ยน วิปริต ปกติยายแก่คนนี้เป็นคนเงียบๆ ไม่สุงสิงกับใคร แต่ไม่รู้วันนี้มาทำไม และหมอยังบอกต่ออีกว่า ถ้ายายแก่คนนี้มาอีกให้รีบไล่ออกไปเลย อย่าให้เข้ามาในบ้าน และห้ามให้เจอคนป่วยเด็ดขาด คุยกันสักพักแล้วหมอก็กลับไป บอกว่าถ้าอาการไม่ดีก็ให้ไปตาม และในคืนนั้นเองที่เหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นในบ้าน ตอนดึกคืนนั้นแม่ของผมนอนหลับอยู่ในมุ้ง พอสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็เห็นเงาลางๆของน้าแย้มออกมาจากมุ้งข้างๆ แม่ก็ถามว่าจะไปไหน แต่น้าแย้มก็ไม่ยอมตอบ และเดินหายไปในครัว แม่ก็เลยลุกเดินตามไปดูน้องในครัว ก็เห็นน้าแย้มนั่งยองๆหันหลังให้ แม่เลยเดินอ้อมไปด้านหน้า พอเห็นเต็มตาก็ตกใจมาก เพราะน้าแย้มนั่งกินเครื่องในไก่อยู่โดยที่ไม่สนใจแม่ผมเลย เพียงแค่กรอกตามองมาชำเลืองแม่แวบเดียวเท่านั้น จากนั้นน้าแย้มก็เดินกลับไปนอน แม่ของผมถึงแม้จะงงๆแต่ด้วยความที่ยังเด็กอยู่ก็เลยไม่ได้สนใจ แล้วก็เดินตามกลับไปนอน เช้าวันรุ่งขึ้นยายก็มาดูอาการและจับหัวน้าแย้ม ปรากฏว่าไข้ลดแล้ว ยายก็บอกว่าหายแล้วก็ออกไปเดินรับอากาศหน่อย ไปโรงเรียนไหวไหมแต่น้าแย้มตอบยายมา3คำว่ากูจะนอน ฝ่ายยายเห็นว่าน้าแย้มแกป่วยอยู่จึงไม่ได้ว่าอะไรมาก แค่บ่นๆแล้วเดินออกไป ส่วนแม่ผมกับน้าเย็นก็ไปโรงเรียนกัน2คน ระหว่างทางน้าเย็นก็เล่าว่าเมื่อคืนน้าแย้มนอนจ้องหน้าทั้งคืนรู้สึกน่ากลัวยังไงไม่รู้ แม่ผมก็เลยบอกไปว่าไม่มีอะไรไม่ต้องคิดมาก หลังจากเลิกเรียนกลับมาถึงบ้านน้าแย้มก็ยังนอนอยู่ ยายทำกับข้าวให้ก็ไม่กิน บอกอยากจะกินต้มเครื่องในจะได้มีแรง ทั้งๆที่ปกติน้าแย้มแกเกลียดเครื่องในมาก แต่ด้วยความรักลูกยายก็ไปฆ่าไก่ในเล้ามาแล้วแช่เย็นไว้ กะว่าพรุ่งนี้เช้าจะได้เอามาทำให้น้าแย้มกิน แล้วทุกคนก็แยกย้ายกันเข้านอน ช่วงดึกๆน้าแย้มก็ออกจากมุ้งเดินเข้าไปในครัวอีกแต่คืนนี้แปลกกว่าและหายไปนานกว่าปกติ ราวๆ ตี 2ถึงตี 3หมาก็หอนกันระงมไปหมด แม่ก็สะดุ้งตื่น แม่มองเข้าไปในมุ้งหลังข้างๆไม่เห็นน้าแย้ม เห็นแค่น้าเย็นนอนหลับอยู่คนเดียว ระหว่างนั้นก็มีเสียงแปลกๆฟังคล้ายบทสวดมนต์หรือคำพูดอะไรสักอย่างไม่เป็นภาษาแต่ไม่ใกล้ไม่ไกลมาก เสียงนั้นดังว่า ธี่หยด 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 แม่บอกว่าเสียงนั้นเย็นเยือกวังเวงน่ากลัวมากฟังแล้วขนลุก จนแม่ดึงผ้าห่มมาคลุมโปงและไม่กล้าออกจากมุ้งไปตามน้าแย้ม เสียงดังกล่าวดังอยู่สักพักก็เงียบ แล้วแม่ก็ได้ยินเสียงคนเดินกลับเข้ามาในห้องตึก ตึก ตึก เสียงดังมากเหมือนผู้ใหญ่กระทืบเท้า แม่ชำเลืองดูแวบเดียวก็เห็นน้าแย้มกลับเข้ามานอนแม้จะไม่ค่อยชัดเพราะมีมุ้งบังอยู่แต่แม่ก็เห็นน้าแย้มหันกลับมามองแล้วก็ยิ้มให้ แม่บอกว่าแววตาของน้าแย้มคืนนั้นดูแปลกๆชอบกล คืนนั้นทั้งคืนแม่เล่าว่านอนไม่หลับเลยเป็นคืนที่ยาวนานมาก เหตุการณ์เป็นแบบนี้อยู่ 2-3 วัน กลางวันน้าแย้มจะนอนอย่างเดียวส่วนกลางคืนก็จะลุกหายไปในความมืด แล้วสักพักก็จะมีเสียงหมาหอนแทรกด้วยเสียงโหยหวนดังลอยมาว่าธี่หยดธี่หยดทุกครั้ง จนแม่ผมกลัวมาก เลยคิดว่าจะไปคุยกับลุง แต่ยังไม่ทันที่จะได้ถาม เช้าวันต่อมา แม่ก็ได้ยินพี่ชาย3คนคุยกัน สมมุติว่าพี่ชายของแม่3คน เรียงจากลำดับ ชื่อลุงยักษ์ ลุงยศ และลุงยอด ลุงยศบอกว่า รู้สึกว่าแย้มแปลกๆไป กลางวันเอาแต่นอน ไม่ช่วยงานในบ้าน แถมยังมีกิริยาก้าวร้าว ผิดไปจากเดิมมาก ทั้งๆที่แต่ก่อนขยันและเรียบร้อย ลุงยักษ์ พี่คนโตที่มีนิสัยนักเลงมากๆ แต่มักจะไม่ค่อยอยู่บ้าน ต้องออกไปทำงานบ่อยๆ ก็บอกว่ารู้สึกแปลกๆเหมือนกัน กลางวันรู้สึกหลบหน้าคนในบ้านตลอด ไม่ค่อยคุยกับใคร หรือว่าจะโดนของ ลุงยักษ์ก็เลยบอกให้รอดูอาการอีกวัน ถ้าไม่ดีขึ้น พรุ่งนี้จะไปตามหมอยามาดูอีกครั้ง แม่ผมก็เลยเดินเข้าไปคุยว่ารู้สึกแปลกๆเหมือนกัน ตอนกลางคืนน้าแย้มชอบลุกออกไปไหนก็ไม่รู้ แล้วแม่ก็บอกว่าได้ยินเสียงแปลกๆด้วย ลุงทั้ง3คนกลัวว่าแม่จะกลัว ก็เลยบอกแม่ไปว่าแม่น่าจะฝันไปมากกว่า ตอนเย็นตากับยายต้องไปงานเลี้ยงที่ต่างอำเภอ และกว่าจะกลับก็คงใกล้ๆรุ่ง ก็เลยฝากให้ลุงยักษ์ดูแลน้องๆด้วย แม่ก็เห็นลุงยักษ์กับลุงยศยืนซุบซิบคุยกัน หลังจากกินข้าวเสร็จ พอคุยกันได้สักพักทุกคนก็แยกย้ายกันเข้านอน แม่ก็เข้ามุ้งนอน ซึ่งในคืนนั้นน้าเย็นขอมานอนกับแม่ด้วย เพราะไม่ชอบที่นายแย้มชอบนอนจ้องหน้า ก่อนที่จะหลับแม่ก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย และก็คิดไปถึงว่าช่วงหลังๆมานี้ แม่กับน้าแย้มก็แทบจะไม่ได้คุยกันเลย คิดไปสักพักแม่ก็หลับ กลางดึกคืนนั้นเอง แม่ก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่ใกล้ๆเหมือนเดิม เสียงดังมาก ตึก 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 ก็คิดว่าคงจะเป็นน้าแย้มลุกไปไหนอีกแล้ว ก็พูดออกไปว่าเดินเบาๆหน่อยสิ คนจะหลับจะนอน น้าแย้มไม่ตอบ มีแต่เสียงหัวเราะเบาๆ แล้วตามด้วยเสียงวีด แม่ก็ไม่ได้สนใจเพราะง่วงมาก แต่ก็ต้องมาสะดุ้งตื่นอีกครั้ง เพราะเสียงโหยหวนนั่นอีกแล้ว ธี่หยด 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 แม่บอกว่าคืนนั้นรู้สึกกลัวมากกว่าปกติ จึงลุกขึ้นมากะว่าจะไปนอนกับลุงลุง และแม่ก็เดินออกมาจากห้อง ภายในบ้านมืดสนิทแต่ไม่มีอะไรผิดปกติ แม่หยิบไฟฉายแล้วรีบเดินจ้ำไปที่ห้องของลุงยักษ์ เพราะเสียงนั่นยังดังอยู่ใกล้ๆ คาดว่าน่าจะอยู่หลังบ้าน เสียงของมันโหยหวนน่ากลัวมาก พอแม่เข้าไปถึงห้องลุงยักษ์ก็เปิดมุ้งจะเข้าไปนอนด้วย แต่ในมุ้งนั้นว่างเปล่า ไม่มีเงาของคนอยู่เลย แม่ก็เลยคิดในใจว่าลุงยักษ์คงออกไปเที่ยวอีกแล้ว ก็เลยเดินไปที่มุ้งข้างๆที่ลุงยอดกับลุงยศนอนอยู่ ปรากฏว่าในมุ้งก็ไม่มีคนอีก แต่ยังไม่ทันที่แม่ผมจะคิดอะไรก็สะดุ้งสุดตัว เพราะมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด